For the rest of my life Hey you Cause I need, I need to know You say I never get a pleasant day The day I die and touch your like my love But the answers they know Why you gotta be so rude I Don't know, you know you meant to Why you gotta be so rude I'm gonna marry anyway Marry that girl Marry, anyway. marry that girl Marry that girl <laughs> <Okay. laughs> okay. We're like, will be you Why are you got so <laughs> Okay. okay. <Remember>, i right? <laughs> <laughs> the, the bad girls, yeah. Good for a weekend. <laughs> yeah, we like yeah. <laughs> and we're always like this. <laughs> okay, the last one is me. Mm. Uh. So I want to song a price tag. Yeah. Uh. Seems like everybody's I how to live at night. When the tail come first, then the two come second. Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? That is think so too. serious. Things do get you so high that you can't even have a good. Can't <laughs> like, a left. <laughs> <laughs> everybody look to the right. <laughs> <laughs> hey, hey. <laughs> Can you feel that? Yeah. Ooh. It's not We're about on the bother. money, money, we, money. We. we don't need your money. money mm -hmm. We just wanna make the, oh. the world things. Forget about the price tag. And about the oh. cha ching, to ching, <inaudible> and about huh? the uh, bring, wanna make the world things. Forget about the price tag. เออได้นะุกน้องเอ๋ยและชุดได้ด้วยถูกต้องเลยนะ and also here picture h my god oh my god i like to thank all the f n 31,000 fans watching thank you o m u เด็กน้อยเด็กน้อยเวียดนาม thank you so much ม o ไ o มโอเคชอบชิวชอบชิวอเคชอบชิวชอบชิวอน i ์ s t ทช์เอคนฟังเป็นหมื่นจะกระซิบกันสอคนอืสามหมื่นคนดูสามหมื่นนะน้องเอเป็ค first okay together together okay okay first w h first เอาเจ้าอยู่กเอาไปไปคนทายอยู่ตรงนี้ไม่นี่หรอว่าใครคือที่1คึ่งท็อปอแล้วก็เดินสองคนเปโูเปโูเดซปาซิโตจับใจพี่แทมแล้วน่องเดซปาซิโต <laughs> no, it's <not> really <laughs> oh, you guys, I forgot to make an announcement. I have an announcement. My song, Tripping in Tokyo, which I should have sung, I don't know why I didn't. Maybe <laughs> I still can. It's coming to <laughs> you. <this week, laughs> maybe you guys will hear it live on Grand Voice Awards. <laughs> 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 what about you? <laughs> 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 เฮ้ Smith e e s Grant so i l really like like s r e such g o o International นะคะไปดูไปดูกันเลยคุณต่อไปด้วยนะเขาร้องเพลงอะได้วยนะคนเนี้ยคนเนี้ยร้องเพลงไทยนะมีคนลองแบบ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 ด้วยมาสบ โอเคค่ะขอบคุณค่ะป้าป๊าไมทำไมเขาพูดอะไรแพทริสแพทริสเขาบอกให้แพทริสบอสเหรอเออให้ไปซ้อมอันนี้ที่เขาแข่งกันร้องเพลงใช่ไหมซ้อมซ้อมไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยใครแค่เจอแค่เจอฟิลเจอร์ป้าป้าแบบถึงเลื่น เอาดิเอาดิเปิดคอนเสิร์ตดิเอาดิเอาดิเปิดคอนเสิร์ตเลย If I ain't gang โอเคโอเคน้องคือเดอะวินเนอร์ค่ะสำหรับแคพปนนี้แกลน o i ย์อวอร์ดนะน้องเออไม่มีแกนไวย์ปีนี้หรอลงปีหน้าเพื่อจะเอาเป็นอยู่ในทีป๊อปแล้วได้ไปเดบิวต์ที่เกาหลีมึงโอกาสดีเว้ยอืมได้นะน้องเอาไปละน้องล่งเลยไหม ภูเก็ตยังว่างอยู่ไะไม่เอาภูเก็ตแต่เขาไม่เอาไม่เอาฉันตอนแรกอ้าวโอเคจบไปจังหวัดอื่นเลยกรุงเทพพ่อนังโอเคยากกว่ากรุงเทพกรุงเทพใช่ไหมไม่ใช่ยังจะประกวดอีกเหรออันนี้คือคิดจริงๆใช่ไหมคิดห้าสิบห้าสิบว่าถ้าในวงการบันเทิงแบบณตอนนี้คือมันยังห้าสิบเราไม่รู้อนาคตไงแต่ถ้าเหมือนแบบอยู่ไปแล้วแบบว่าอละครไม่ค่อยมีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจะกลับมาเอามงใหญ่แล้วก็ไปมงอินเตอร์เพื่อที่ว่าหนึ่งโปรไฟล์ตัวเองสอง ค่าตัวสามอนาคตเพราะเขาก็ยังมีแพชชั่นอยู่ห้าสิบห้าสิบแต่่าถ้าในวงการบันเทิงมนแบบโหเป็นดาราสบายได้ไปเดินพรมแดงอะไรแล้วก็จบไปอก็ไม่มาละก็จะก็ยังคงอยู่กับแกรนแต่ว่าอาจจะเป็นในฐานะอื่นเช่นศิลปินเบอร์หนึ่งทุงค่ายเพราะว่าคุณอิงฟ้าวราหาต้องได้เป็นรองประธานบริษัทอยู่ละที่เชื่อมั่นเลยเฮ้ยมึงไปซื้อไอที่นี่ผมอันนี้ไม่ได้ไงหรอ อยากได้แล้วแหละดูนักมันมุงมิงเลยแหละน้องเอ้ยอะไรช้อปปี้อ๋อจอดแฟนกูคงจะได้ไปโอ้โหก็ไปอยู่เมื่อไหร่หน้ามึงอ่อล่าเลยนะในไลฟ์อ่ะเออสวยมากคนไหยวะแล้วใครจะปฏิเสธกุรง ันมาแล้วไงโทรศัพท์ใครของกูโอ้ย oh, thank you for your gift นะคะฮัลโหลคะ่ะถึงแล้วแหละค่ะโอเคทุกคนไปกินข้าวก่อนนะ sorry for disturbing in me now live นะ if you wanna drama I k no w care cause I have house, I mm. have labbit, I have car, I have crown, and I have Mina with me. Bye! Bye!